ลูกอสมอมา
พ่ออย่างก่อน
พ่อผู้เอทอง
พ่อพยาบาล
มองถ่ายรูปคู่จ้ะ
ยังครับยังไม่ได้เสร็จเลยครับ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่ง หนึ่งสองสาม
ถอก็รอลูกก็งาม
โอเคสวยงามมาก สวยงามมากนั่นแหละสวยหนึ่งสองสามสวยสวยหนึ่งสองเราถ่ายบอสจอเดี่ยวครับเดี๋ยวหญิงรอตรงนี้แหละเดี๋ยวอีนี้ถ่ายตรงนี้แหละ โอเค เขาหันข้างมุมหันข้างนะครับมุมด้านหันข้างเกี่ยวกับใส่จับ โอเคครับ หนึ่งสองสามถ่ายปกติครับถ่ายปกติเลย หันหน้าตรงเลยครับ หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวต้องไปคู่ไว้เรื่อยเดี๋ยวเพิ่นกีดามากัน คน13,000เนาะ ผมต้องไปเฮ็ดหนาวโหดไปเรื่อย
ใครเดียวใครเดียว
อย่าด่ามานะวันนี้
วิดีโอ
ใครเดียว
ต้องคู่พี่น้องไว้เรื่อยๆเดี๋ยวเพิ่นกีดามากัน
ใครเดียว
ไอ้มาเช็ค
อันนี้โซนี่เรา
เห็นหน้าผมปั๊บได้หัวรถเห็นว่า
ผมไม่แน่ใจ
เดี๋ยวเปิดให้อุ๋งอิงซ้อมหน่อย
โซนี่เราเนาะ
ของเราครับของเรา ครับอันนี้ยืมเข้ามาครับจูดี้ครับจูดี้ เดี๋ยวได้ซื้อเร็วๆนี้นะครับ
โอ้โหตั้งแต่ดีเลือดมาผมหมดตังค์หลายแสนแล้วนะ อินเตอร์เน็ต
ไม่ใช่แค่ป้ายยานะบอกว่าซื้อครับ
มันกล้องกับที่เดียวไปล่าง
ทุกอย่างไม่
เปิดให้น้องซ้อมหน่อย
มีแต่เรื่องง่ายๆขอแค่ ล้วงกระเป๋า
นี่ของเรา
อันนั้นของใคร
ของผม ของน้อง
คนแรก
ของ
ถิ่นของดีที่เอิ้นว่าศรีสะเกษยังคงเป็นเขตละเมืองดอกลำดวนสวยพระเมลาวเยอเฮามีแต่คำว่ามวนมีแต่คำว่ามวน ด้วยใจเบิ่ง แย
โอเค
โอเค
ไป
ไปค่ะคิวแล้วไป
ผิดคิวแล้ว
อันนี้เอาจริงนะ
มานี่
อันนี้ภาพไม่ได้แต่งให้มันแบบหวานกว่านี้ให้มัน
เซไปเร็วๆเซ
ภาษาญี่ปุ่นพี่น้อง
ภาษาญี่ปุ่นเซเซ
เอามาเปิดเพลงให้น้อง
เอาแบบสนุก
เอาเลยซ้อมก่อนซ้อมก่อน
ซ้อมแล้วเมื่อกี้ซ้อมแล้ว เอาเลยนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงขอกล้องนี้ก่อน
เสียนนท์คนเมืองหลายไปนี่แหละ
13,500
เร็วๆนี้ครับนาทีตัดต่อเราก็ตัดต่อประมาณ2 มือแต่เราดีมาแล้วไปตัดต่อมือเดียวตัดต่อถึงมือ
รอบนี้ขอนานๆครับจะใส่กราฟิก
เอาดีใช่ทำดี
งานเลย
นั่นน่ะ
โอเค
พอยังขัดหลังคือ
กล้อง speed
speed ครับฝากติดตาม
มองกล้อง
ถิ่นของดีที่เอิ้นว่าศรีษะเกษยังคงเป็นเขตละเมืองดอกลำดวนสวยค่ะเมลาวเยอะเฮามีแต่คำว่ามวนมีแต่คำว่ามวนด้วยใจเบิ่งแย
บนความฮักแพงของพี่น้องเอง
ครับผมครับผู้ใดพี่น้องว่าน้องตันน้องตันพี่น้องตั๋นอรรถพลเพียงได้ละ
อะไรครับ
ดาวรุ่งมาแรงคือว่าอยู่นี่มีแต่หัวกะทิมีแต่ศรีสะเกษเป็นบ่เพลงนี้ศิลปินศรีสะเกษพี่น้องนี่
กับศิลปินที่ร้องเพลงนี้เป็นศิลปินจากศรีสะเกษทั้งหมดเลย
สมกับซื้อเพลงแม่นบ่ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องนั่งแล้วก็นั่งไทยตะโดนแหละครับผม
ไปทั่วหลายเจ้า
ครับฝากติดตามในเด้อพี่น้องเด้อสาวน้อยเฮา FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาศิลปินหลายๆคนพี่น้อง
ตามได้เลยค่ะพี่น้อง
ติดตามนี่ศรีสะเกษแท้ได้ติดตาม
เกียรติแท้ อุทุมพรพิสัย
เอามานี่หล่ะเลยบ่ลูก
เมียนจ้ะ
อืม
อุทุมพรพิสัยวัดสากำแพงโรงเรียนกำแพง
อืมโอ้สุดยอด
ฝากในเด้อค่ะพี่น้องฝากน้องตั๋นอรรถพลเนี่ย
ครับ
ผู้ที่ตามเท่าไรเราส่ง
ตาม10,000
โอ้เร็วเร็วเร็ว
แมนเห็ดข่าวน้องโยพี่น้องนี่ละน้องตันกระไดละกะศิลปินที่ร่วมซิงเกิลนี่เนาะพี่น้องศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
น้องป๊อปสุชาดาน้องบอมแบม
อืม
น้องเอกอภิวัฒน์
ครับ
พูดสร้างจักรวาล
<laughs> พูดผู้หนึ่งพี่น้องสู้ไป
เฮ็ดยัง
แล้วเวลากินนี่ยังพูดเดียวนะ
โอ้
ติดค่อยไหมค่อยลงนะระวังหัวดวน
ให้สุขีมันเสมอมันเมื่อเขาเงินทองกันความเศร้าห่างหาให้หักสาวหน่อยผู้ปอดอ่อยอ่อยเดืออ้อยขอไหมมาฟังลำเพลินแล้วสะเวินหัวใจ
ถอยหลังนะครับถอยหลังถอยหลังพยายามให้ชิดที่สุดเลยพยายามชิดข้างหลังที่สุดเลยครั พยายามขึ้นข้างหลังเลยนะครับ ใช่ใช่
ดูช่างไฟด้วย แบมออกหน่อยนึงแบมออกนิดนึงแบมออกนิดนึงแบม บอมไม่ต้องออก นี่อ่ะพอบอมออกมานิดเดียวบอมออกมานิดเดียว โอเคสวย
ผมมาเต้นปล่อยไปแล้วนี่
มันเรียกอ่ะ
เขาเป็นที่
อันนี้ แบมออกนิดนึงนิดเดียว ปีอยากตามนิดเดียว มันสุดแล้ว
ต้องสปีด 3 2 1
ให้สุขที่มันเสมอมันเมื่อเราเงินทองหลังเขาความเศร้าห่างหาย ให้ฮักสาวน้อยผู้ปอดอ้อยซอยคืออ้อยขอไว้มาฟังลำเพลินแล้วสะอื้นหัวใจ เมื่อมาใหม่ใจฮักคือเก่ามาฟังลำเพลินแล้วสะอื้นหัวใจ มันแย่กันไป
โอเคครับ
ยิ้มแย้มแจ่มใส ไปลองเลยนะครับหัวงาหัวงา
ให้ฮักสาวน้อยผู้ปอดอ้อยซอย
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
อ้อยก็ว่าตาย โลดนะลงโลดนะ
สุดท้ายแล้วปิ้งไก่รอแล้ว
เราเวลาป่าไป
กล้องสปีด พร้อม 3 2 1
ตลอดเลยอ่ะ
ให้กำลังใจ
ให้สุขที่มันเสมอมันเมื่อเราเงินทองหลังเขาความเศร้าห่างหาย ให้ฮักสาวน้อยผู้ปอดอ้อยซอยคืออ้อยขอไม่มาฟังลำเพลินแล้วสะอื้นหัวใจ